ใหม่นะ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องจูโน่จีน่าพาเพลิน วันที่ 18 ตุลาคม 2568 วันนี้จูโน่ได้ไปสะพานวันชาติมาเดี๋ยวจะมาเปิดถุงให้ดูนะครับ ก็จะเริ่มจากธงเบอร์ 4 ก่อน สวัสดีครับ วันนี้ช่องจูโน่จีน่าพาเพลินวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้จูโน่ไปสะพานวันชาติมา เดี๋ยวจะเปิดถุงให้ดูนะครับว่ามีธงอะไรบ้าง นี่หนูได้สติกเกอร์มา เป็นสติกเกอร์ธงชาติไทยนะครับ แล้วก็ได้เป็นสติกเกอร์ตราสัญลักษณ์ ของราชของร.9ครบรอบ 70 ปีนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นธง อันนี้เป็นธงของพระพี่นาง ธงร.9ตอนป่วยสีชมพูผ้าต่วนนะครับ ธงร.9ตอนป่วยครับผ้า ธรรมดา แล้วก็ธง พระเทพผ้าต่วนครับ พร้อมเสา ต่อไปจะมารีวิวธงเบอร์ 4กันนะครับ เริ่มจากธงอันนี้ก่อนเลย ธง งาน พระราชพิธี นะครับของร.9 80 นะครับ 80 ปีร.9ธงของราชินีร.9ครับ ธงธรรมจักร แล้วก็ธงร.9พระราชพิธี ต่อมาเริ่มมารีวิวธงไซส์อื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธง สมเด็จย่าสีแดง เดี๋ยวกางโชว์เลย เป็นสีแดง แล้ววันนี้ ได้ไปซื้อธงร.8มาด้วย อันนี้จะเป็นธงครบรอบ 100 ปีวันพระราชสมภพ 28 กันยาเบอร์ 8แล้วก็มีธง อันนี้เป็นเบอร์ 4 คงครอง ราช 70 ปี อันนี้ก็จะเป็นธงสม มงคลนะครับ ที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10อายุเท่ากับรัชกาลที่1แล้วก็ อันนี้จะเป็นธง ฉับพลันทรังสี ของพระพุทธศาสนา เหมือนกับธงธรรมจักร เบอร์6ส่วนอันนี้จะเป็นธงร8เบอร์6อันนี้ก็จะเป็นธรรมดานะครับ ซื้อมา2ผืนเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ธง70 ปี ซื้อมา2ผืน ธง100 ปี ซื้อมา2ผืนเหมือนกัน เบอร์6ส่วนดูฝั่งนี้กันต่อ อันนี้ก็จะเป็นธงของ ลูกของร6นะครับ สีชมพู ส่วนต่อไปก็จะเป็นธงรัชกาลที่9สีชมพู ผืนใหญ่ เหมือนน่าจะเป็นเบอร์8นะครับอันนี้ ต่อไป จะเป็นธง พระราชพิธีอีกแล้ว6รอบ นี่เป็นตาสีแดง แล้วก็ มีตาพิมพ์สีด้วย นี่เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นผืนใหญ่มาหน่อย น่าจะเป็นเบอร์8นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของรัชกาลที่9เป็น พิมพ์แดงอันเล็กลงมาหน่อย เป็นธงพระเทพนะครับ ธงพระเทพทรงพระเจริญ มี2ผืนเลย นะครับ แล้วก็ ธงครองราชย์60 ปี นะครับ แล้วก็จะเป็นธง พระราชินีร9นี่เลย ซื้อมา2ผืนอีกแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นธงชาติไทยนะครับ มี พี่ เขาให้มา มี Facebook พี่เจฟอะไรนี่แหละครับ เขาให้ธงชาติมา ช่องเจชแนลใช่ไหมแม่
เจฟลูกเออเจชาแนล
เจฟ เขาให้ธงชาติมา ส่วนนี้เป็นธงมวกรัชกาลที่10ก่อนขึ้นครองราชย์ ตอนยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะครับ ก็จะเป็นธงนี้ เป็นธงมวก อย่างนี้ก็จะเป็น ธงกาญจนา ภิเษก ของร.9นี่เลยตาพิมพ์แดง ล้วนนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ธงของร.9อีกเช่นกัน เป็นธง 80 ปี อายุครบ 80 ปี อันนี้เป็นธงของสมเด็จย่า นะครับ ครบ 100 ปี ต่อไป นี่จะเป็นธงกาญจนาภิเษกแบบพิมพ์สีนะครับ พิมพ์หลายสี ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น ธงพระราชพิธี 6 รอบแบบพิมพ์สีผืนเล็ก ครับ วันนี้จูโน่จีน่าพาเพลินลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ